เบื้องหลังผมนี่นะครับเป็น แลนด์มาร์กนะครับเป็นพื้นที่พาโนรามาของพื้นที่ของเขาหลักนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่าง อำเภอเมืองกับ อำเภอห้วยยอดนะครับ วันนี้นะครับผมขอแนะนำอีกแหล่ง แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ของจังหวัดตรังมีชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีนะครับซึ่งมีการเซตตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในชุมชนพื้นที่ตรงนี้นะครับมีการรวมกลุ่มมีการบริหารจัดการมีการกำหนดกติกากันเองนะครับมีสิ่งหลักๆที่น่าสนใจมีการล่องแก่งนะครับล่องแก่งซึ่งมีความยาว พอสมควรนะครับล่องแก่งถ้าใครมีชอบการล่องแก่ง adventure นะครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นแหล่งต้นน้ำนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการทำกล้วยฉาบ นะครับซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์จากพื้นบ้านเองเลยจากกล้วยหินนะครับ ส่งออกนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งทั้งในตัวเมืองแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับมีการรวมกลุ่มนะครับเพื่อเลี้ยงไก่ดำนะครับซึ่ง ในทางทาง โภชนาการถือว่าเป็นอาหารนะครับที่มีคุณค่านะครับ ผลิตภัณฑ์ไก่ดำเนี่ยนะครับก็สามารถแปรรูปเป็นอาหารที่หลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มาทำจ้อนะครับซึ่งเอาเนื้อกุ้งมาปนนะครับมีรสชาติดีนะครับ แล้วก็มีการ ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับให้ไก่ที่เกิดจากการฟักแล้วนะครับที่เกิดจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ได้รับการคัดสรรอย่างดีแล้วเนี่ยให้ชาวบ้านนะครับไปเลี้ยง เลี้ยงได้ราคาได้น้ำหนักประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยก็สามารถมาขายให้กับสหกรณ์ที่ นะครับที่มีการรวมตัวกันขึ้นนะครับโดยที่ว่าสหกรณ์ก็รับเป็นพ่อค้าคนกลางในการที่จะหาตลาดให้ นอกจากนั้นก็จะมี การรวมกลุ่มกันเพื่อ ทอผ้าเป็นผ้าที่สามารถใช้ ใช้สวมใส่กันโดยพื้นฐานนะครับเช่นผ้าขาวม้าผ้าทอในพื้นที่ของตำบลน้ำผุดนะครับชุมชนน้ำผุดของอำเภอเมืองตรังนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มา เที่ยวนะครับที่ชุมชนบ้านบ้านน้ำผุดนะครับที่อำเภอเมืองตรังนะครับ ชุมชนนี้นะครับนอกจากจะได้รับรางวัลนะครับในการรวมกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับหรือแม้กระทั่งของกระทรวงมหาดไทยนะครับยังเป็นชุมชนต้นแบบ ในมิติของกระทรวง อุตสาหกรรมด้วยเป็นหมู่บ้าน ซี ไอ บี หมู่บ้านสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นำร่องที่เป็นต้นแบบในหลายๆหน่วยงาน ให้การันตีนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับโดยที่มีการรวมกลุ่มนะครับยังมีเสน่ห์กลิ่นอายของธรรมชาติอยู่นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่บ้านน้ำผุดอำเภอเมืองตรังนะครับขอบคุณครับ